โอ้โหแทงช่อดอกออกมาแล้วครับเนี่ย หลังจากน้าเล็ก จัดการตัดแต่งใบไว้ประมาณสัก2 สัปดาห์ เริ่มแทงช่อดอกกันออกมาแล้ว นี่แหละ หลายคนบอกว่า เลี้ยงแล้วมันไม่ออกดอกนะแต่ของน้าเล็กออกดอกทุกปีนะ นี่แหละเป็นวิธีการที่เราจัดการกับ ไม้ดอกไม้ประดับของเราฮะว่านสี่ทิศ
ช่องจิตในสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
สวัสดีครับวันนี้เช้านี้น้าเล็กก็ สุขใจอยู่ในสวนนะก็พามาชมไม้ดอกไม้ประดับของน้าเล็กก็คือว่านสี่ทิศนั่นเอง นะ ใครที่ติดตามน้าเล็กอยู่ตลอดก็จะเห็นว่า น้าเล็กจัดการเรื่องของ เตรียมการให้มันออกดอก เมื่อ2 สัปดาห์ที่แล้วเนี่ยน้าเล็กจัดการตัดใบนะใครได้ดูคลิปนะ ถ้าไม่ได้ดูก็ลองย้อนไปดูนะ นี่ฮะ กระถางนี้น้าเล็กจัดการตัดใบนะใบ แก่ที่มัน สูงๆนะตัดทิ้งหมดเลย พอตัดทิ้งมันตกใจฮะ <laughs> มันก็ต้องรีบออกดอกนะมันกลัวตาย นะก็มีบางส่วนที่มันแทงใบอ่อนออกมาบ้างนะ เนี่ย แทงใบอ่อนออกมาบ้าง แล้วก็นอกนั้นก็จะมีหัวที่เริ่ม แทงช่อดอกออกมาเนี่ย เห็นไหมเนี่ย3 ช่อสวยๆเลยนะอันนี้เป็น ว่านสี่ทิศดอกสีส้มนะ เพราะฉะนั้นใครที่ เลี้ยงว่านสี่ทิศใส่กระถาง ตอนนี้ใบสีสวยเนี่ย เริ่มเข้าสู่หน้าแล้งแล้ว จัดการได้เลยฮะตัดใบทิ้งเลยนะ น้าเล็กไม่กล้าตัดตรง โคนใบนะไม่กล้าตัดเข้าไปลึกเพราะว่า เคยตัดไปแล้วมันไปโดน ไอ้ ปลายดอกตรงนี้เนี่ยขาดมันก็เลย ทำให้ดอกออกมาไม่สวยไม่สมบูรณ์ น้าเล็กก็จัดการแค่ ตัดเหนือ โคนใบมาหน่อยนะเนี่ย อันนี้หัวใหญ่ยังไม่ออกนี่หัวใหญ่ในปกติจะออกประมาณสัก2 ช่อนะ ให้หัวเล็กๆออกมาก่อน ก็เป็นเรื่องดีฮะที่หัวเล็กออกดอกมาเนี่ย ถือว่าได้ผลนะใครที่ อยากจะ ทำก็ลองดูเลยฮะนะไม่ต้องกลัวนะตัดใบทิ้งเลยนะ จะยกหัวออกมาเลยก็ได้เนี่ย ตัวนี้ทำทีหลังก็ยังไม่ออกนะ เนี่ย ส่วนตัวนี้นะเล็กปล่อยเลยเนี่ย กระถางนี้ อันนี้ดอกชุดแรกที่ถ่ายให้ชมเนี่ยก็ ออกไปแล้วนะ หัวใหม่ ก็ออก เนี่ยออกดอกมาเพิ่มอีกเนี่ย อันนี้ ใบเขาน้าเล็กไม่ได้ตัดนะชุดนี้ไม่ได้ตัดใบ นะก็ ยังออกให้ชมเลยนะเพียงแต่เรารดน้ำนะ <laughs> ก่อนหน้านั้นไม่ได้รดน้ำมันก็เลย ไม่รู้สึกว่า ไม่อยากจะออกดอกมั้งพอดีน้าเล็กมาจัดการแต่งแล้วก็รดน้ำมันก็เลย ออกดอกกัน ส่วน ชุดนี้ น้าเล็กตัดโคนใบไปยังไม่ออกนะพอทำทีหลัง เพิ่งทำไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนี่เอง เดี๋ยวรอลุ้นกัน นะ อ้าวนี่ก็มาพิสูจน์ให้เห็นว่าที่น้าเล็กทำไปเนี่ย มันออกดอกให้ชมจริงนะ เผื่อหลายคนอยากจะทำบ้างนะก็สามารถที่จะ จัดการได้เลยนะ ลองย้อนไปดูคลิปเก่าของน้าเล็กเมื่อ2 สัปดาห์ที่แล้วเนี่ย เกี่ยวกับว่านสี่ทิศเนี่ย การเตรียม เพื่อให้ออกดอก อ่ะครับผมสำหรับคลิปนี้สั้นๆนะ ก็พามาชม มาอัปเดตกันว่ามันออกดอกให้ชมจริงๆนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ